And action มั่นใจ attitude ดีมาก ดีมาก ดีมาก
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะชัยก็มาอยู่ที่ชุดของ franck muller นะคะ ตอนนี้เราก็จะมาแต่งหน้ากัน แต่ว่าอยากให้ทุกคน congratulate เพื่อนรักใจนะคะคนนี้ เอ้ยไหนขอดูแหวนหน่อยดิ ว้าว <laughs> กำลังจะแต่งงาน แต่งเมื่อไหร่นะ
ปีหน้า
แต่งปีหน้านะคะ ใครอยากไปติดตามคุณเจนนะคะ แล้วก็คุณแดเนียลนะคะใส่ไว้ให้ตรงนี้ใน Instagram <laughs> มาดูกันว่าวันนี้ทำงานสไตล์แห้งๆเนี่ย มันจะออกมาเป็นยังไง อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไม่บอก
อ้าว
<laughs> ก็ช่วยเรื่อง Beauty Secret นิดนึงแค่นี้เอง
อ๋อไม่เขาไม่บอกจริงๆว่ะ ตอนแรกนึกว่าเล่นมุก <laughs> ไม่บอกจริงๆ
ไม่บอก ไม่บอกจริงหอมสวยแน่นอน
เจนี่สวยมาก ที่เรา request ว่าอะไรนะ ขอแต่งหน้าไหนก็ได้ให้หน้าเล็กค่ะ
นี่ไงคะ
ทำผมยังไงก็ได้ให้หน้าผอม <laughs> สวยมากอะขอดูหน้าหน่อยดิ สวยอะผมสวยจริง เมื่อกี้รู้สึกแบบเหนื่อยมาก แต่พอเห็นหน้าตัวเองมันเริ่มสวย มันเริ่มมีกำลังใจอะที่เริ่มมีคิ้วมีโครงอะไรอย่างเงี้ย
แค่สตาร์ทนะจ๊ะเดี๋ยวรอตอนเสร็จ
เดี๋ยวมารอตอนเสร็จหน้ามันสวยปุ๊บมันจะแบบกำลังใจมาเลยทันที
ไม่สวยก็ได้นะ
อ้าว
<laughs>
หน้าเราก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่านี่อันนี้คือนาฬิกาที่เราจะใช้ถ่ายวันนี้นะคะ สวยมาก franck muller
นาฬิกา franck muller คือหนึ่งในนาฬิกาที่ดีที่สุดและกลไกซับซ้อนที่สุดในโลก ราคาเริ่มต้นหลักแสนถึง10 ล้าน
สวย นี่นะคะ เข้ากับผมเลย ใช่ไหม <laughs> โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> วันนี้พี่อาร์ดุหนักมากเลย
ดุเพราะสไลดื้อค่ะ
ดุมาก <laughs> เพื่อ
สไลเล็บไม่เหมือนกันเลยสักสีค่ะ
<laughs> ก็เป็นทองนี่ไงธีม
สไลซนค่ะ ต้องโดนคุณครูดุนะคะ
กลัว กลัวพี่อาร์ต
จะกลัวทำไม
โอเค
ฉันออกจะใจดี
ใจดีค่ะ แต่วันนี้ฉันโดนดุว่าฉันผิดเอง
จำไว้นะคะนางแบบเวลามาทำงานนะคะ เราต้องพร้อมทั้งมือและเท้าค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ
นะคะไม่งั้นจะโดนคุณครูดุ
ถ้าเล็บเท้าเป็นแบบพี่อาร์ตจะดี
เห็นไหมเท่ๆ สไลด์ลองวางข้อศอกไปลากๆธรรมดา เออ
Love you. I'm okay. สวัสดีค่ะนายูมิ
น่านะ สวัสดีค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะที่วันนี้ให้โอกาสสไลด์นะคะ
สวัสดี
จะบอกว่าสไลด์กับนายูมิเนี่ยคือเรารู้จักกันมาแบบตั้งแต่เด็กใช่ไหมคะแล้วก็นายูมิมีเรื่องวีรกรรมของสไลด์
นะคะ ตอนเด็กๆตอนเด็กๆสไลด์เขาก็มาหานะมีทำงานอยู่แล้วก็มาหาแล้วพอเขาร้องไห้เริ่มงอแงเนี่ยเขาก็จะ
ค่ะ
tantrum นิดนึง แต่พอเขาหายเสร็จปุ๊บเขาก็จะบอกคุณแม่ว่าเมื่อกี้ไม่ใช่สไลด์นะเมื่อกี้เด็กหญิงส้มเขาเด็กหญิงส้มเมื่อกี้ได้เด็กหญิงส้มนะไม่ใช่หนูน้องส้มก็เลยมีชื่อว่าเด็กหญิงส้ม
ค่ะ น้องส้ม ตลกมาก ใช่ ตลกมากแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วค่ะ
นี่คือเด็ก
วันนี้เรามาทำงานจะไม่มีน้องส้มค่ะ ได้แหวนมาวันนี้มาทำงานกับนาฬิกานะคะ เข้ามากอะผมดูผม เล็บ attitude คือลมแบบแรงมากแล้วฝนก็สาดเข้ามา คือเขาจะเอา sunset แบบสวยๆ แต่ว่าวันนี้คิดว่าคงไม่ได้ละ เป็นพ่อคนแล้วรู้สึกไง
Yeah, right.
สายไฟที่ไม่ใช้ออกมาอะไรที่ไม่ได้ใช้งานออกมา
อย่าง
เข้าเฟรม
โยนปาเลย
แยกเอาสายไฟออกมา พร้อมแล้ว action เดินเข้ามา มอง
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
Hello, how are you?
วันนี้มาทำอะไรคะ
วันนี้เรามาถ่าย
กลิ่น
Franck Muller Cheers.
เหล้า กลิ่นหึงมากวันนี้มาถ่ายอะไรนะพี่ขันแรปป่ะวันนี้
เราทำเพลงให้ Franck Muller นะครับ
ค่ะ
เพลงชื่อ It's Time
ไหนขอดูซิ
You know what time it is? Oh, you got the V1.
ตัวนะครับ พร้อมแล้วก็ and action มั่นใจ attitude ดีมากดีมากดีมาก
Thank you.
ขอบคุณค่ะพี่เจน พี่เจนสวยมาก ผมสวยมากค่ะและนี่พี่พลอยนะคะ พี่พลอยนะคะ กด follow ได้ตรงนี้ค่ะวันนี้นะคะเราก็ถ่ายทำอยู่ ใช้เวลานานพอสมควรเหนื่อยมากหิวมากอยากกินข้าว สำหรับวันนี้จบลงแล้วเหนื่อยมากๆทุกคนแต่ว่าก็รู้สึกหายแฮงแล้วนะคะ ในวันนี้มีความสุขมากถือว่าทำงานได้ค่อนข้างเต็มที่อาจจะให้ตัวเองสัก 7.5 เต็ม 10 หรือ 8 เต็ม 10 ไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์ กดกระดิ่งให้สไลด์นะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันสัปดาห์หน้านะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ